เราเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยหันหน้าเข้าตัวบ้านขวาธาตุ
ไฟ
ซ้ายธาตุ
น้ำ
นั่นคืออะไรคะ
น้ำ
ถูกต้อง
เอาแก้ไขนิดนึง
มันวางผิดอยู่นิดเดียวนะคะแล้วให้
จ้ะ
move จากน้ำตรงนี้มาอยู่ฝั่งนี้ซึ่งตรงบริเวณตรงจุดบริเวณฝั่งซ้ายมือเท่านั้นเองปัญหาต่างๆมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วอยู่บ้านหลังนี้ก็จะดูมีความสุขมากขึ้นค่ะสำหรับมุมเฮงของบ้านหลังนี้ค่ะจริงๆอย่างที่บอกค่ะทุกจุดภายในบ้านดีหมดแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยมุมเฮงมีที่แตกต่างกันสำหรับจุดนี้ค่ะพี่กบนะคะตรงจุดนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดคือจุดที่เรานั่งนะคะ
อืม อืม
อันดับแรกเลยโบวี่ขาขวาไฟ
ซ้ายน้ำ
แน่นอนด้านหน้าต้องเป็นด้านน้ำด้วยเช่นกันนะคะซึ่งตรงจุดบริเวณด้านหน้าค่ะเป็นน้ำที่มีความมหาศาลคือมีน้ำที่ยิ่งใหญ่นั้นโดยส่วนใหญ่ค่ะนักธุรกิจใหญ่หรือคนที่จะหาบ้านอยู่อาศัยที่หน้าน้ำหลังภูเขาตรงจุดนี้ถือเป็นจุดที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเจรจาเรื่องการเงินเจรจาเรื่องครอบครัวสิ่งต่างจุดนี้ถือเป็นจุดที่ดีเมื่อมองเห็นหน้าน้ำ นั้นจุดนี้ถือเป็นจุดที่เฮงหรือมุมเฮงของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ
อืม
อืม